สวัสดีปีใหม่ปี 2022 ทุกท่านครับ ครั้งนี้สตรองแลนด์มีของขวัญปีใหม่สุดพิเศษมามอบให้สำหรับลูกค้าที่จองปลูกสร้างบ้านกับเรา ระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2565 นั่นก็คือโปรโมชั่นสุดปังต้อนรับปี 2022 บอกได้เลยครับว่าสุดคุ้ม เพราะท่านจะได้รับ iPhone 13 iPhone 13 Pro หรือ iPhone 13 Pro Max ไปครอบครองอีกด้วย โดยโปรโมชั่นมีรายละเอียดดังนี้ครับสำหรับลูกค้าที่จองปลูกสร้างบ้าน มูลค่า 1.5 ถึง 2 ล้านบาท ท่านจะได้รับ iPhone 13 128 กิกสำหรับลูกค้าที่จองปลูกสร้างบ้าน มูลค่า 2.1 ถึง 2.9 ล้านบาท ท่านจะได้รับ iPhone 13 Pro 128 กิกและพิเศษสุดๆครับสำหรับลูกค้าที่จองปลูกสร้างบ้าน มูลค่า 3 ล้านบาทขึ้นไป ท่านจะได้รับ iPhone 13 Pro Max 256 กิกสุดคุ้มไปเลยครับ กับโปรโมชั่นสุดปังต้อนรับปี 2022 สร้างบ้านแถม iPhone แล้วมาพบกับออฟและทีมงานได้ที่สำนักงานขายสตรองแลนด์เซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา ชั้น 3 ติดกับธนาคารกรุงเทพ และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ออฟและทีมงานสตรองแลนด์ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีของท่านท้าวสุรนารี จงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ ขอบคุณครับ